ตามดู ผู้แทน ตามดูผู้แทน รัก และหวงแหน ผู้แทนที่แสนดี ดีใจเมืองไทยวันนี้ดูเข้าทีกว่าที่เป็นมา ผู้แทนได้จากเลือกหาเต็มรัฐสภาท่าทางไว้ใจ รัฐบาล
ตัวจริงยุพี แนวนี้สิคักหนักหนา ยามป่วยยามไข้ให้ยา ยามดีก็พาเหตุงาน ให้ทุนให้เดินเบิ่งแยงสู้มือสู้วัน ให้ยืนบนข้าวนั้น ให้หันหน้าไปสากล ของจริงยุพี เฮ็ดดีถึกใจเฮาเหลือเฮ็ดหยังก็บ่น่าเบื่อคิดดีเฮ็ดไว้กระดองได้พักจังสี มานำหมู่เฮาเป็นต่อเพื่อไทยมีดีหลายพอเลือกมาสร้างสรรค์เมืองไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามดูผู้แทนกับผมปฐมพงศ์อัครศรีครับรายการตามดูผู้แทนครับเป็นรายการที่เกาะติดภารกิจของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสครับผู้ที่อาสาเข้ามารับใช้พี่น้องประชาชนครับรวมถึงการเดินหน้าเพื่อนำเสนอนโยบายภาครัฐสู่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับอยู่กับสสหรือว่าผู้แทนติดดินครับขวัญใจพี่น้องเขต6จังหวัดอุดรธานีครับท่านสสเกียรติอุดมเมนะสวัสดิ์ครับสวัสดีครับท่านสสครับ
สวัสดีครับคุณปฐมพงศ์ครับ
ครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามดูผู้แทนครับ
ครับผม
ครับผมเช้านี้ที่บ้านท่านสสที่อำเภอศรีธาตุอากาศเย็นสบายมากเลย
ครับ มันเป็นธรรมชาติครับ
<laughs> ครับ ถามถึงพื้นที่เขต6ของท่านสสของเรานะฮะครอบคลุมพื้นที่อะไรบ้างครับอำเภออะไรฮะ
มีอำเภอศรีธาตุอำเภอวังสามหมอ
ครับ
อำเภอไชยวานและอำเภอกู่แก้วสี่อำเภอครับผม
ครับ สี่อำเภอเลยเหรอฮะ โอเขตใหญ่นะท่านสสครับ
ครับ มีทั้งหมด25ตำบล250กว่าหมู่บ้าน
โอ้เลยครับ
<laughs> ครับ
นี่ครับแล้วเป็นไงฮะวิถีชีวิตการทำมาหากินพี่น้องในพื้นที่ทำอะไรกันครับ
พื้นที่พี่น้องก็คือเกษตรกร
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะทำอ้อย
อ๋อ
รองลงมาก็มันสำปะหลัง
ครับ
แล้วครับต่อไปก็จะเป็นยางพารา
อ๋อยางพาราก็เริ่มมีแล้วเหรอ
มีเริ่มมีนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาชีพหลักก็คือทำนา
ครับ ของดีโอท็อปกลุ่มอาชีพที่นี่ก็เห็นบอกว่ามีหลายอย่างน่าสนใจ
โอ้ อันนี้เป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทย
ครับ
ซึ่งได้ดำเนินการมาจากพรรคไทยรักไทย
ใช่ครับ
เรื่องนี้พี่น้องประชาชนจะจำไว้ตลอด
ครับ
ว่าสมัยคณะท่าน นายกทักษิณชินวัตร
ครับ
ได้นำพา พี่น้องประชาชนได้หูตาสว่างในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ครับ ครับ
เมื่อก่อนนี้พี่น้องประชาชนจะไม่รู้การเมืองแต่สมัยท่านนายกทักษิณนี่ทำประชาธิปไตยให้พี่น้องประชาชนได้จับต้องได้
ครับ ครับ
โดยท่านได้ให้สสนี่
อืม
แต่ละคนไปอยู่พื้นที่
ครับ
แล้วก็ให้รัฐมนตรีออกมาเยี่ยมประชาชนไปตรวจราชการ
ครับ
หางบประมาณไปให้
ใช่ฮะ
แล้วก็มีหลายอย่างท่านนายกทักษิณได้ทำไว้นะครับพี่น้องประชาชนก็ได้หูตาสว่าง
ครับ ครับ
แล้วก็เงิน
อ๋อ
SML
โอ้งบโครงการ SML กองทุนหมู่บ้านท่านสส
เงินกองทุนหมู่บ้านเนี่ยครับ โอ้เดี๋ยวนี้มีทำน้ำประปา
ครับ
ขุดสระสร้างตลาดชุมชน
ใช่ครับ
นี่หลายอย่างแล้วก็เรื่องกองทุนหมู่บ้าน
กองทุนหมู่บ้านใช่ไหมครับท่านสส
ครับ
ฮะ
ก็มีนโยบายหลักของพรรคไทยรักไทยเมื่อก่อน
ครับ
ท่านนายกทักษิณท่านได้ค้นคิดกองทุนหมู่บ้านละ1 ล้าน
ครับใช่ฮะ
30 บาทรักษาทุกโรค
ครับอันนี้ก็โดนใจมากเลย
พักชำระหนี้เกษตรกร
โอ้โหนี่ก็โด่นใจพี่น้องเกษตรกรแถมมีบัตรเครดิตเกษตรกรด้วยนะท่านสสครับ
นี <laughs> ครับครับ ครับครับ สมัยท่านนายกทักษิณบริหารนี่สามารถบริหารภาษีใช้หนี้
ครับ
IMF ได้
ใช่ฮะ
ภายใน2 ปี
ครับ
ต่อมาพี่น้องประชาชนก็จับต้องงบประมาณได้เลือกตั้งปี
ครับ
48 ได้ไปตั้ง 377 ที่นั่งถล่มทลายทีนี้มันมีกลุ่มบุคคลที่อิจฉาประชาชน
ถล่มทลายเลยนะครับ ครับ
ไม่ได้อิจฉานายกทักษิณนะ
ครับ
เพราะว่านายกทักษิณท่านประกาศว่าปี 52 นี่
ครับ
ประชาชนจะหายจน
ใช่ฮะ
พี่น้องก็เลยตามเลือกถล่มทลาย
ครับ
เมื่อถล่มทลายมันเป็นจริงนะไม่จริงได้ยังไงพี่น้องประชาชนได้เงินกองทุนหมู่บ้านละ1
ครับ
ล้านมาเขาก็ไปทำคณะกรรมการเอาเงินไปหมุน
ครับ
หมุนเสร็จแล้วได้ทั้งดอกเบี้ยดอกเบี้ยรัฐบาลก็ไม่เอา
ครับ ใช่ฮะ
ก็มอบให้กับพี่น้องประชาชน
นำไปต่อยอด
เขานำไปต่อยอด
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็บริหารจัดการได้ดี
ครับ
คนก็มีหน้ามีตามีเงินไปซื้อรถมีเงินไปซื้อปุ๋ยมีเงินไปลงทุนต่างๆนะครับ
ครับ ส่งลูกเรียนหนังสือจบปริญญาตรีกันเยอะเลยท่านสส
ส่งลูกเรียนหนังสือครับ นี่แหละคือ ชาวบ้านถึงลืมท่านนายกทักษิณไม่ได้ครับผม
ไม่ได้ผมถามถึงเส้นทางทางการเมืองท่านสสทราบว่าเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อสู้มายาวนานมากเริ่มต้นมายังไงท่านสสครับ
ครับ ผมเริ่มต้นด้วยการพ่อแม่เป็นชาวนา
ครับ
ผมก็ได้มีโอกาสไปเรียนหนังสือ
ครับ
ครับในระดับมัธยม
ครับ
ยังไม่ถึงวิทยาลัย
ครับ <laughs>
<laughs> ไปร่วมต่อสู้
ครับ
ทางการเมืองเริ่มต้น
ฮะ
คือการไป รวมกลุ่มต่อต้านเผด็จการจอมพลถนอมกิติกจรครับ
เหรอครับอ๋อ
นี่คือชีวิตทางการเมืองของผม
อ๋อครับ
ครับแล้วก็เริ่มต้นมา
ครับ
ต่อมาก็ มาเล่นการเมืองท้องถิ่น
ครับ
ครับ มาได้เป็นสจ
สจนะฮะ
ที่อำเภอกุมภวาปีต่อมาเมื่อเป็นสจแล้ว
ครับ
ท่าน นายกทักษิณนี่แหละ
ครับ
ท่านมาตั้งพรรคไทยรักไทยขึ้นมา
ครับ
ท่านจะเรียกเอาสจเรียกกำนันเรียก ผู้บริหารท้องถิ่น
ครับ
เข้าไปคุย
อืม
ใครจบปริญญาตรี
ครับ
จะต้องได้ลงสมัครสส ให้คัดเลือกกันเข้ามา
ครับ
เขตเลือกตั้งนี้ก็ได้ธีรชัยแสนแก้ว
ครับ
ซึ่งเป็นสจด้วยกัน
ฮะ
ผมก็มาช่วยหาเสียงพรรคไทยรักไทยโดยไม่ไปเรียกร้องอะไรเพราะว่าเราช่วยพรรคช่วยประชาชน
ครับ
จนกระทั่ง สมัยที่สอง เขาแก้กฎหมายเอาเขตใหญ่
ฮะ ครับ จากเขตเดียวเบอร์เดียวก็เป็นพวงเขาเรียกเป็นพวงเนี่ยนะฮะ
เขตเปลี่ยนพวงครับ ก็ไม่ได้ลงอีกจนกระทั่งมาพรรคพลังประชาชน
ครับปี 2550
ตอน 550พรรคพลังประชาชนเข้าไปเป็นรัฐบาลก็ถูกยุบอีก
ครับ อ่า
นี่แหละยุบไปก็ผมก็เลยได้มีโอกาสได้ลงพรรคเพื่อไทย
ครับนะฮะ
นี่แหละครับเริ่มต้นปี
<laughs>
2552ได้ลงพรรคเพื่อไทย
ครับ ก็เป็นสสสมัยแรกเลย
สสสมัยแรก
มีโอกาสได้รับใช้พี่น้องประชาชน
ครับ ต่อมาเขาแก้รัฐธรรมนูญอีก
ครับ ครับ
เนี่ยแก้ว่าเป็นวันแมนวันโหวตอีก
ฮะ
ทีนี้ว่าทางพรรคก็บอกว่าเอ้า เกียรติอุดมแหละไปอยู่ทางเขตศรีธาตุวังสามหมอ
ครับ <laughs>
ท่านนายกทักษิณก็บอกย้ายครอบครัวไปอยู่โน่นเลย
ครับ อ่าครับ
ก็มาอยู่ เป็นบ้านเป็นสำนักงานย้ายครอบครัวมานี่หมดเลย
ครับอยู่ที่ศรีธาตุเนี่ยนะ
ครับตามคำสั่ง ครับ
ก็เป็นเส้นทางการเมืองที่ต้องบอกว่าอาสามารับใช้พี่น้องประชาชน
ครับผม
นะครับก็อยู่กับพี่น้องประชาชนตลอดส่วนภารกิจของท่านสสทั้งในสภาและในพื้นที่ต้องบอกว่าเยอะมากนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนก็เห็นบอกว่างานก็
ครับ ครับ ครับ
4-5 ทุ่มเลยนะท่านสส
ครับผมทุกวัน
ทุกวันนะฮะ ครับ
ทางกิจกรรมการเมืองของผมนี่เป็นผู้แทนสมัยแรกเป็นฝ่ายค้าน
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าพรรคของเรานี่ได้แตกออกไปกลุ่มหนึ่ง
ใช่ฮะ
ก็เลยได้เป็นฝ่ายค้าน
ครับ
ฝ่ายค้านไปอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายอภิสิทธิ์
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์มีการทุจริตเงินกกต.
อ๋อ
ครับเรื่องจากว่าทำ
ครับ
เงินบริจาคกกต.มา
ครับ
ไม่ใช้ ตามวัตถุประสงค์ ผมก็เลยไปยื่นให้ยุบพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
กกต.มีมติยุบนะ
ครับ
แต่ไปศาลรัฐธรรมนูญเขาบอกว่า นายทะเบียนไม่ลงนาม อีกสองคน
อืม อ๋อ
บอกว่า ยื่นช้ากว่ากำหนด
ครับ
ทั้งที่ผมท่านเฉลิมอภิปรายวันนี้
ครับ ฮะ
พรุ่งนี้ผมไปยื่น
<laughs>
แต่ว่ามันไปดึงเรื่องผมก็เลยไปยื่นคัดค้านไม่ให้นายวสันต์สร้อยวิสุทธิ์
ฮะ ครับ
และนายจรัญภักดีธนากุลเนี่ย
ครับ
มาพิจารณาคดีนี้เนื่องจากนายวสันต์เนี่ยได้เคยเป็นทนาย
อืม
ของหม่อมราชวงศ์เสนีประโมท
ครับ
ท่านก็ออกมายอมรับนะว่าเคยก็รู้จักกับพรรคประชาธิปัตย์เป็นเพื่อนกัน
ฮะ ครับ
กับคุณบัญญัติอย่างนี้
ฮะ
ออกมายอมรับ แต่ปรากฏว่ามาฟ้องผมหมิ่นประมาท
ครับ อ๋อ
<laughs> ว่าผมกับพร้อมพงษ์โกศลภักดิ์เนี่ย
ครับ
ไปแถลงข่าว บอกว่า หมิ่นประมาททำให้เสียชื่อเสียง
ครับ
ตอนนี้นี่ศาลจำคุกผม1 ปีนะ
ครับ
<laughs> แล้วก็รอลงอาญาอยู่2
<laughs>
ปี
ครับ
แต่ว่ายังไม่ถึงที่สิ้นสุด
ครับ
ยังอุทธรณ์อยู่
นี่ฮะด้วยหัวใจของนักสู้ล่ะครับคุณผู้ชมครับก็สู้เพื่อพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดครับสู้เพื่อประชาธิปไตยครับก็ต้องบอกว่ามุ่งมั่นเพื่ออาสารับใช้พี่น้องครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะตามดูผู้แทนครับผู้แทนของพี่น้องเขต6ครับจังหวัดอุดรธานีครับท่านสสเกียรติอุดมเมนะสวัสดิ์เดี๋ยวพี่น้องตามไปครับ
นะครับ นี่เพื่อหัวใจครับ ครับ ครับ
เช้านี้ผมอยู่ที่บ้านสสเกียรติอุดมนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่อำเภอศรีธาตุโอ้โหอากาศเย็นสบายมากท่านสสครับก็อยู่กับคุณนายท่านสสนะครับสวัสดีครับรวมถึงท่านผู้นำพี่น้องประชาชนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับผม เนี่ ยเดี๋ยว
นี่ฮะโอ้นี่หลานสาวเหรอฮะ
หลานสาวสวัสดีจ้าเลยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะน้องอะไรเอ่ย
สวัสดีจ้าน้องมิ่งขวัญ
นี่นะฮะ
ครับ
ก็ทางด้านหลังนะท่านสสครับหมู่บ้านเสื้อแดงเหรอเนี่ย
ครับบ้านเสื้อแดงครับ
ครับผม
อันนี้หมู่บ้านเสื้อแดงเพราะว่าผมเป็นสสคนเสื้อแดง
เปิดไปหลายแห่งแล้ว <laughs> สสขวัญใจคนเสื้อแดงใช่ไหมพี่น้อง
ครับผม
นะครับก็อยู่กับพี่น้องเสื้อแดงนะครับก็เป็นหมู่บ้านประชาธิปไตยนะท่านสสฮะ
ครับครับ ครับผมครับ
นะครับด้วยอุดมการณ์ที่เป็นประชาธิปไตย
ครับ
นะครับก็มีพี่น้องประชาชนนี่แหละนะฮะเข้ามาร่วมนะฮะที่นี่ก็แดงเถือกแล้วครับคุณผู้ชมครับอุดรแดงทั้งจังหวัดครับ
ครับ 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 ครับผม
ครับท่านสสจะพาไปชมบ้านข้างในนะฮะ
ไปชม สำนักงานเชิญคุณปฐมพงศ์
สำนักงาน ครับ
และก็ทีมงานไปเยี่ยมชมสำนักงานนะครับ
ครับ คุณผู้ชมตามไปครับไปชมสำนักงานท่านสสเกียรติอุดมของเราครับทางด้านในพื้นที่เท่าไหร่นะฮะท่านสสเนี่ยสำนักงาน
ครับ ครับผมครับ 3 ไร่ครับ
3 ไร่นะฮะครับก็เป็นสำนักงานเป็นที่พักท่านสสด้วยโอ้โหป้ายใหญ่มากเลย
ครับ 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 ป้ายใหญ่
นะครับนี่ฮะ
ครับอันนี้ป้ายนี้ท่าน นายกทักษิณเป็นคนออกแบบให้
ครับ เลยฮะโอ้โห
บอกว่า
นี่นะฮะ
ขอต้อนรับพี่น้องประชาชนทุกคน
ครับ
ด้วยความยินดีครับ
เป็นศูนย์ประสานงานนะครับของพรรคเพื่อไทยเขต
ศูนย์ประสานงาน ครับ
6นะฮะท่านสสครับ
ครับผมครับ
ทางด้านนี้มีกิจกรรมพี่น้องเสื้อแดงเหรอ
กิจกรรมเสื้อแดงจักรยานลินลี่อันนี้ช่วย
จักรยาน แรลลี่
ครับแลนลี่ช่วยเหลือคนตาบอดนะเนี่ย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับแรลลี่เพื่อประชาธิปไตย
สวัสดีครับ ครับผม
ของพี่น้องเสื้อแดง
ครับแล้วก็ไป
นะครับแรลลี่
ช่วยเหลือคนพิการด้วย
เลยฮะ
พอได้เงินบริจาคแล้วก็ช่วยเหลือนะครับ
อ๋อ โอ้นี่เป็นไงฮะเนี่ยมาจากไหนกันนะครับเนี่ยมาจากไหนครับ
มาจากราชประสงค์ครับ
มาจากราชประสงค์เหรอครับ
ฮะ
โอ้มากี่วันแล้วฮะเนี่ย
วันนี้เป็นวันที่15แล้วครับ
วันที่15แล้วนะครับก็กว่าจะมาถึงศรีธาตุก็ใช้เวลาพอสมควรนะ
ครับ ฮะ
ครับปั่นจักรยานกันมาเรื่อยเหรอฮะ
15 ปั่นออกจากราชประสงค์แล้วก็ไปภาคตะวันออกก่อนฮะ
โอ
แล้วก็เข้าอีสานมาเรื่อยๆ
้ ครับ
ระยะทางจนถึงวันนี้ก็น่าอยู่ที่ประมาณ 1,300 กิโลแต่ละท่านที่มาเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะฮะเป็นข้าราชการเกษียณนะฮะทั้งตำรวจทหาร
ครับ โอ้
นะฮะมาจากภาคใต้ก็มีนะฮะ
เลยครับ
ลองแนะนำท่านนี้นิดนึงคุณลุงมาจากไหนครับ
มาจากไหนเนี่ยคุณลุง
ครับมาจากสกลนครครับ
สกลนคร
อำเภออากาศอำนวย
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ67 ปี
ครับ
ผมสมานจากประจวบครับ
จากประจวบโอ้โหจากประจวบอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ประจวบ
60 กว่าแล้ว
60กว่านะฮะคุณลุงโอ้โหนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ผมปรีชาครับจากอยุธยาครับ70ครับ
ครับ อยุธยา อายุ
อายุ
70นะท่านส
70แล้ว
โอ้โหหัวใจน่าแกร่งมากปรบมือให้หน่อยพี่น้อง
ครับ ตบมือหน่อย
โอ้สุดยอดจริงๆนะมาจากไหนครับเนี่ย
ตบมือหน่อย
ลพบุรีครับ
ลพบุรี
ลพบุรีครับ
เป็นครู
เป็นครู
เป็นครูอดีตเป็นข้าราชการ
นะฮะ อดีตเป็นข้าราชการ
เป็นข้าราชการ
ครูครับ
ครู
ครู
คุณลุง70นี่ยังปั่นได้นะ
ครับปั่นครับก็ปั่นไปเรื่อยๆครับเฉลี่ยก็วันประมาณสัก100 กิโล
100 กิโลสุดยอดจริงๆจะไปไหนต่อครับเนี่ย
วันนี้เราจะไปอุดรครับที่อุดรนี่เราจะจัดแรลลี่หาเงินช่วยคุณเกียรติศักดิ์
ครับ
ซึ่งเสียตาข้างสุดท้ายเพื่อประชาธิปไตย
ครับ
ที่ผ่านฟ้า ครับเราจะไปช่วยเขาอีกครั้งนึงครับ
อ๋อ เลยครับ
เราไปเยี่ยมเขามาหลายครั้งแล้วครับ
อ๋อเป้าหมายไปไหนต่อครับ
จัดเก้าอี้มาเอาเก้าอี้
จากนั้นมาเราก็จะขึ้นไปหนองคาย
เก้าอี้ไว้
ครับ
จัดเก้าอี้ไว้
แล้วลงไปสกลนครกลับไปนครพนม
ครับ
แล้วจะออกไปแขวงคำม่วน ไปเมืองวิน
โอ้โห
ที่เกิดของโฮจิมินห์เราไปจากคารวะ
ครับ
ที่อนุสาวรีย์ของท่านโฮจิมินห์ที่นั่น
เลยครับ
แล้วเราก็จะกลับย้อนกลับเข้ามาทางสุวรรณเขตเข้ามุกดาหารแล้วจะลงอีสานใต้ไปบุรีรัมย์กลับขึ้นมาสุรินทร์จะออกทางศรีสะเกษทางสงำครับไปจบที่เสียมเรียบครับ
ครับ ครับ โอ้โหท่านสสครับนี่หัวจิตหัวใจต้องยอมรับจริงๆเลยมาจากไหนครับเนี่ยพี่
โอ้โห ใจ
กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีนะครับโอ้โหแข็งแรง
ท่านนี้เป็นอดี
ดูหนุ่มเฟี้ยวเลย
ตผู้การ
อ๋อเหรอฮะ
นะฮะทหารหัวใจประชาธิปไตยโดยแท้เลย
ทหารหัวใจประชาธิปไตยนี่เลยฮะ นะครับเส้นทางสีแดงโอ้โหต้องนับถือหัวใจจริงๆท่านสสครับเป็นผู้รักประชาธิปไตยครับแรลลี่เพื่อประชาธิปไตยนะครับเป้าหมายกี่วันนะครับเที่ยวนี้
ครับ ครับ
เป้าหมายทั้งหมด35 วันระยะทาง 3,108 กิโลนะฮะใน 4 ประเทศครับ
35 วัน ครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่ 5 ของกลุ่มเส้นทางสีแดงในการตระเวนออกเยี่ยมเยียนชาวบ้านนะฮะแล้วก็ให้กำลังใจชาวบ้าน
ครับ ครับ
แล้วก็เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการชุมนุม
ครับ
นะฮะแล้วก็ทำต่อเนื่องมาตลอด 2 ปีที่ผ่าน
โอ้โหต้องให้กำลังใจครับปรบมือดังๆให้กำลังใจหน่อยแรลลี่สีแดงขอบคุณทุกท่านนะคร
ครับครับ ครั
บัขอบคุณครับท่านสสครับเดี๋ยวเราจะไปชม
บ ครับ ชมสำนักงานชมออฟฟิศก่อน
สำนักงานนะฮะ ชมออฟฟิศท่านสสหน่อยฮะ
ครับครับครับ
นี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตามมาครับ
ครับครับ
ก็จะเป็นออฟฟิศที่รับ เรื่องราวทุกเรื่องใช่ไหมครับท่านสสฮะ
ครับผมอันนี้ก็ท่านนายกยิ่งลักษณ์มาปราศัยที่อำเภอศรีธาตุ
นะครับ อ๋อเหรอฮะ
คิดดูสิครับ
โอ้โห
คนเยอะไหม
คนเยอะมากฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นสำนักงานของท่านสสเกียรติอุดมของเราครับรับเรื่องราวร้องทุกข์ของพี่น้องประชาชนครับมีสุขมีทุกข์ก็มาเล่าสู่กันฟัง
ครับ ครับ ครับ
นะครับที่สำนักงานท่านสสเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เป็นสำนักงานนะครับ
อันนี้ก็วันเปิดสำนักงานท่านฝากภาพถ่ายมาให้
โอ้นี่นะครับพร้อมลายเซ็นคุณผู้ชมครับ
ครับครับ ทั้งลายเซ็นตัวจริง
ตัวจริง
เสียงจริงครับ ครับ
<laughs> นะร่วมแสดงความยินดีนะครับตอนเปิดสำนักงาน
ครับครับ ครับอันนี้เสื้อ
อันนี้เสื้อนะฮะ
ที่ทำมาครับครับ
โอ้นี่นะฮะท่านสสครับเป็นเสื้อ
ครับ เสื้อ
กันหนาวเสื้อแจ็คเก็ตเหรอฮะ
กันหนาวเสื้อแจ็คเก็ตครับ
โอ้ที่จะมอบเนี่ยนะฮะช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะ
มอบวันนี้ ก็จะมอบ
ห้องทำงานท่านสสนะครับนะ
อันนี้
ท่านนายกทักษิณนะฮะ
ผมไปมอบที่จัดงานวันเกิดในท่านอยู่ประเทศรัสเซียท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นนายกใหม่ๆครับ
นะครับ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ครับคุณผู้ชมครับ คุณนายท่านสสก็เคียงคู่ท่านสสเนี่ยแหละช่วยงานเหรอฮะในพื้นที่
ครับช่วยงานช่วยงาน
ใช่ไหมครับ
อันนี้คือผู้แทนตัวจริง
ผู้แทนตัวจริงนะฮะเห็นบอกว่าท่านสสไม่อยู่ว่าคุณนายท่านสสนี่แหละลงพื้นที่
คุณนะ
ก็ลงพื้นที่แทนค่ะเวลาท่านสสติดประชุมที่กรุงเทพค่ะ
ครับ
ก็ช่วยดูชาวบ้านช่วยแทนไปงานโน่นงานนี้แทนท่านค่ะ
ครับเพราะว่ากิจกรรมในพื้นที่เยอะมากใช่ไหมครับ
เยอะมากค่ะ มีงานมากค่ะที่อำเภอของเรานี่
ฮะ ครับศรีธาตุก็เยอะเลยนะฮะงานบุญงานเทศกาลภาคอีสานนี่เราเยอะจริงๆครับเพราะว่าเขตกว้างท่านสส
สีธาตุ สีธาตุวังสามหมอชัยวานกู่แก้ว เขตกว้างครับผมก็จะมีตัวแทนไว้ทุกอำเภอทุกตำบล
นะฮะ
ครับ
ครับผมเดินมาจุดนี้ก็เห็นบอกว่าเป็นห้องประชุมห้องสัมมนาเหรอครับท่านสสครับ
ครับ ห้องสัมมนาครับ
เอาไว้เวลามีงานประชุมมีกิจกรรมเหรอครับ
ครับ ก็จะมาที่นี่นะครับ
อ๋อ
ครับ
ครับจุคนได้สักกี่คนแล้วครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็น โอ้วันนี้จะมาประมาณ150
150นะฮะ
ต่อเที่ยวนะ
ครับ
ต่องวดมานะครับ
เลยครับนี่น้ำดื่มแล้วฮะเนี่ย
เขาก็จะเอาน้ำดื่มอันนี้บริการ
อ๋อไว้บริการเหรอครับท่านสสครับ
ครับน้ำจะบริการชาวบ้านครับ
อ๋อ เลยฮะ
วัดบ้างโรงเรียนบ้างพี่น้องประชาชนครับ
ครับผม นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับทางด้านนี้นะ
ครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์กีฬามวย
โอ้
ครับวันนี้ก็จะมอบ
อันนี้เหรอฮะ เหรอครับ
ครับมอบที่ชัยวานมาอบต.มาแล้วก็
อืม
ศรีธาตุก็จะมอบอบต.
ครับ
นี่เดี๋ยวนี้ก็เป็นโรงครัว
อ๋อโรงครัวเอาไว้บริการพี่น้องประชาชนเหรอฮะ
ครับ บริการครับมาก็ พี่น้องมาก็คนถือกับข้าวมาถือหน่อไม้ถือ
ครับ
เห็ดถืออะไรมาแล้วก็มาทำกินกันนะเนี่ย
อ๋อ มาฝากสสแล้วก็มาทำที่ครัวนี่แหละ
มาฝากแล้วว่าทำกินกันครับ
โอ้
ครับ
พี่น้องมาก็มาทำกันเองครับเสมือนบ้านตัวเองเลยนะครับนี่เนี่ย
มาทำกันเองครับ ครับ ห้องน้ำก็จะทำ ประมาณ 4-5 ห้อง
ครับนะฮะเอาไว้บริการ
อันนี้ด้านหลังครับบริการ
ครับนี่ละฮะ ที่ตากอยู่นี่ข้าวนะท่านสสครับ
ข้าวครับ ข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวนะฮะ
ครับ
แหมข้าวเหนียวอร่อยมากที่นี่
อร่อยมากครับ
นะฮะท่านสสก็ทำนาด้วยนะฮะ
ครับทำนาด้วย
ครับผมนี่ฮะกำลังตากอยู่นะฮะแหมต้องบอกว่าข้าวยุคนี้ราคาดี
ครับ ราคาดีครับ
นะเพราะรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์มีนโยบายเรื่องจำนำข้าวใช่ไหมครับท่านสส
เนี่ย จำนำข้าว ครับเพราะว่าจำนำมันดี
ครับ
ดียังไงเพราะรัฐบาลไปตั้งราคา
ครับ
ให้พี่น้องประชาชนได้รู้ว่าของตัวเองนี่ต้องกำหนดราคาเอง
ครับก็กำหนดราคาได้นะครับพี่น้องเกษตรกรก็อยู่ดีกินดีแล้วครับ
ครับผม ครับผม
ก็จะมีรายได้ฮะชาวนาก็รวยได้คุณผู้ชมครับกับรัฐบาลยุคนี้นะท่านสสนะ
ครับผม ครับ
แหมนโยบายถูกอกถูกใจพี่น้องนี่คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้คือผ้าห่มแล้วก็ขัน
ผ้าห่ม โอ
แล้วก็ผ้าเพื่อจะเอาไปนำไปมอบให้กับพี่น้องประชาชน
้ โอ้เลยครับ
นี่แหละครับ ตัวนี้ก็คือวิทยุชุมชน
นี่ฮะ สถานีวิทยุชุมชน
สถานีวิทยุชุมชน
นะ นี่นะฮะ
ก็ครับ
ก็เอาไว้เรียกว่านำเสนอข่าวสารนะให้พี่น้องได้รับทราบกัน
ครับผม ครับ
นะครับ
ตอนนี้กลายเป็นคลื่น 99.10
อ๋อ
ครับ
ครับก็ตั้งอยู่นี่แหละครับคุณผู้ชมครับบ้านโคกหนองแวง
ตั้งครับผม ครับ
ตำบลนายูงศรีธาตุนะครับ
ครับผมประชุมสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วนะครับ ก็จะมาเล่าให้กับพี่น้องฟังว่าวันนี้ทางสภาเราทำอะไรบ้างนะครับ
ในบริเวณบ้านของท่านสสนะครับก็มีเนี่ยน้ำประปาเหรอฮะเนี่ย
ครับ น้ำประปาบาดาลครับ
น้ำประปาบาดาลนะท่านสสเจาะ
อันนี้ บริการประชาชน
อ๋อเหรอฮะ
เห็นไหมฮะผมต่อท่อออกไปเพราะว่าพี่น้องเข้ามาเนี่ยจะเกรงใจ
ต่อท่อไปถึงไหนครับ ครับ
แต่ว่าผมต่อท่อไปโน่นแล้วมาเขาก็เปิด
ออกนอกบ้านนู่นเลย
ครับออกนอกบ้าน
ครับ
นะครับ
เป็นน้ำ
โอ้น
กินน้ำใช้เหรอฮะ
น้ำนี้ดื่มได้ฮะ
อ๋อดื่มได้เหรอฮะ
ดื่มได้ดื่มได้ชิมชิม
เป็นไงฮะ นี่ไงคุณผู้ชมครับ
น้ำไม่มีตะกอนนะ
รสชาติดี
ครับ
รสชาติดี
ไม่มีตะกอน
ไม่มีตะกอนใสสะอาดบริสุทธิ์นะฮะ
ครับ
บริการพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ครับ
แหมสุดยอดจริงๆนะฮะ ท่านสสในบ้านเลี้ยงวัวด้วยเหรอครับ
ครับเลี้ยงวัวให้พี่น้องได้ดูว่านี่คือ
อ๋อเหรอฮะ
สส เรา มาจากประชาชนบ้านนอกเห็นไหม
ครับสสลูกชาวนา
ลูกชาวนานะครับ
ครับเนี่ยฮะก็จะเห็นว่าวิถีชีวิตของพี่น้องชาวนา
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้แหละฮะเลี้ยงวัวกัน
ต่อไปก็จะมีควาย
ครับ
มีวัวมีควายมาให้พี่น้องประชาชนได้ดู
<laughs> ครับ อนุรักษ์ด้วยนะฮะท่านสสครับ
อนุรักษ์ ผมก็จะปลูกต้นไผ่
โอ้
ต้นขามมะม่วงตะไคร้นี่ครับ
ครับ
ก็จะเป็นผักสวนครัวรั้วกินได้
โอ้ไม่ต้องไปซื้อไปหา
ไอ้เว้ย ครับ
นะครับ
มะละกอก็ไม่ต้องซื้อเต็มฮะ
ฮะพี่น้องมาที่อุดรมาที่ศรีธาตุนะฮะอย่าลืมแวะสำนักงานท่านสสเกียรติอุดมนะครับ
ครับผม
แวะมากินส้มตำอร่อยมาก
ครับอร่อยมากนะครับ
<laughs> นี่ครับเป็นกันเองครับก็มาเมื่อไหร่ก็ได้
เป็นกันเองนะครับ ครับผมเปิดต้อนรับ24
นะครับนี่ฮะ
ชั่วโมง
ครับ
คือรถเครื่องขยายเสียงบริการประชาชน
อ๋อเหรอครับ
ผมมี4 อำเภอ4 คัน
4 คันนะฮะ
ครับเวลาพี่น้องมีบุญ
ครับ
แห่ มาบุญมหาชาติบุญกฐิน
ครับ ฮะ
งานบวชงานแต่งงานเนี่ยเราก็จะมีรถไปบริการ
ครับ อ๋อมีรถสสบริการฟรีด้วยนะฮะ
ฟรีแต่ว่าให้เจ้าภาพเลี้ยงข้าวคนขับรถ
<laughs> นี่ฮะก็ช่วยกัน
ครับ